สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวโบสายลุยค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า12ล้อกันนะคะเจ้านำโชคของเราเนาะว่า เสียนก ทำไปถึงไหนแล้วนะคะตอนนี้ก็ลงสี นะคะ สีดำ นั่นแหละรู้แล้วก็ตอนนี้ก็ลงสี ดำนะคะตอนนี้ก็สีอันนี้ เกาะเหล็กนะคะข้างนี้ก็ลงสีดำนะคะ ตอนนี้บ้านเราเหม็นมากค่ะ ช่างก็ทำงานนะคะ ก็เมื่อเช้าก็พ่นสีนี้เสร็จนะคะก็ไป พ่นเสร็จตอนเที่ยงนะคะก็เลยต้องก็เปลี่ยนเป็นพ่นสีดำแทนนะคะ สีดำที่ช่างนกกำลังพ่นอยู่นะคะ เหม็นมากค่ะ แต่ก็ต้องทนนะคะ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะก็ทำแต่ฝั่งเดียวก่อนเนาะ ก็กว่าจะเสร็จนะคะสีก็ใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่า ก็ดีนะคะแบบมันอากาศมันเย็นเนาะและอีกอย่างมันแดดมันลมมันไม่ใช่หน้าฝนนะคะ ถ้าหน้าฝนเราทำสีเนาะมันจะ ก็ทำสีดำนะคะทาสีดำนะคะเรามันเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ เราก็ต้องลงพื้นด้วยสีดำก่อนนะคะ แบบรถคันก่อนโบ10ล้อเนาะโบทำ ไม่ใช่สีเอฟเฟกต์นะคะคือเป็นสีชมพูเนาะคนที่ติดตาม อาจจะยังไม่รู้นะคะก็ ทำเป็นสีชมพูค่ะแล้วก็หัวมาแก้ตอนที่ว่า ชนตูดรถพ่วงนะคะแก้เป็นกลายเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ ตอนนี้ช่างกำลังขมักเขม้นในการ ทำค่ะ ก็เพิ่งทำได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะอีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ทำเนาะ อันนี้ก็ ผู้ช่วยค่ะ เราก็จะไปดูนะคะว่า สีจริงเราเป็นสีอะไรนะคะ เพราะว่าเห็นช่างไปดูช่างแล้วนะคะ ช่างได้พ่นอะไรเล็กชิ้นเล็กๆไปแล้วนะคะ ว่าเป็นสีอะไรนะคะ เราจะมาเฉลยกันนะคะ ว่าเราทำสีอะไร และอีกอย่าง เดี๋ยวโบจะรีวิวให้ดูตอนที่เสร็จทั้งคัน และก็ ตอนที่เสร็จทั้งคันคือสีเสร็จทั้งคันนะคะ แต่อะไรยังไม่แต่งเนาะ ถ้าเขาทำเสร็จทั้งคันนะคะ โบจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะคะ ก็คือสีเต็มรถนะคะ แล้วก็จะมีคลิปอีกก็คือ เต็มคัน พร้อมอะไหล่แต่งครบนะคะ แต่ ถ้าจบ EP นี้ไปนะคะ โบก็จะมีอีก EP หนึ่งที่ ทำเต็มคันแต่อะไหล่ยังไม่ตกแต่งนะคะ ก็คือจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าสีเต็มคันมันสวยแค่ไหน นะคะ ตอนนี้เราไป ดูสี ที่ช่างได้ ลงไปแล้วนะคะ มันจะเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ เนี่ย เห็นปะ พี่ๆนะคะ ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ มันจะเป็นสีม่วง แล้วก็สีฟ้านะคะ ส่วนถ้าเราเดินผ่านมาปุ๊บ ออกแดดปุ๊บมันจะเป็นสีเนี้ยค่ะ สีฟ้านะคะ แต่ถ้าเราหันทะแยงมุมไปอีกนิดนึง นะคะ มันก็จะเป็นสีดำก็มีนะคะ เนี่ยมันจะเป็นสีดำ เป็นสีเหมือนปีกแมลงทับมาค่ะนะคะ สีมันก็จะเป็นคล้ายๆเนี่ย มีสีเขียวด้วยเนี่ยสี ฟ้าสีดำด้วย แล้วก็จะมีสีม่วง เราไม่ทิ้งสีม่วงนะคะ มันก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ถ้ามองไกลๆนะคะ อันนี้น่ะ พี่เห็นไหม พี่ก็ดูนะคะ กล้องหนูมันก็ไอ้นี่ คือสีกับ ตาที่ดูกับกล้องนะคะ มันก็จะ ไม่เหมือนกันนะคะ ต้องออกแดดนะคะ ถึงจะสวยนะคะ นี่ก็คือชิ้นส่วนเล็กๆนะคะ แล้วไปดูอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ทำสีนะคะ เพราะเรายังไม่มีเงินทำราว ขาจับเลสนะคะ ยังไม่มีเงินซื้อนะคะ ก็เลย ดูแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้นี่ค่ะ นี่เห็นไหม มันทึบ มันอยู่ในมุม อันนี้มืดมันก็จะกลายเป็นสีหนึ่งนะคะ ถ้ามันอยู่ที่สว่างก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีเอฟเฟกต์นะคะ เห็นไหมพี่น้อง นี่คือสีจริงนะคะ สี จริงที่ โบกับพี่นก คือเราเอาเขาว่าดูแบบดูสียังไงนะคะ ก็คือแบบ เอา ตอนแรกนะคะทำสี10ล้อก็ตามวันเกิดคนขับนะคะ ก็คือ สีที่ถูกโฉลกกับคนขับนะคะ โบก็เลยตัดสินใจให้แกทำสีชมพู ซึ่งสีเก่ามันก็จะเป็นสีนี้นะคะ สีชมพูสีนู้นเนาะ พอ มันไอ้นี่ปุ๊บหนูก็โบก็เลยว่า เราทำสีใหม่ไหม อยากให้วันเกิดเราสองคนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย ก็สีที่ถูกโฉลกและก็มีอำนาจบารมีอะไรเงินทองแล้วก็ดูหมดนะคะ ก็จะตกมาเป็นสีฟ้ากับสีม่วง สีม่วงก็คือสีวันเกิดของโบนะคะ สีฟ้าที่ถูกโฉลกมีอำนาจมีอันนี้ก็คือ อึมครึมมันขึมมันก็คือสีฟ้านะคะของวันเกิดพี่นกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสีเราที่ทำออกมานะคะ สวยค่ะ ดูอยากให้ดูด้วยตาด้วยอันนี้กล้องหนูโบอาจจะไม่อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้แสงมันอยู่ย้อนแสงนะคะ ถ้ามันอยู่ อันนี้แสงเราจะมาให้ดู อยู่ในร่มมันไม่จ้าบนะคะ มันต้องออกข้างนอก เห็นไหม ถ้าแสงมันเข้าปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลย มันเลื่อมแมปแมปเลยนะคะ แบบอยากจับชิ้นงานเขาจังเลย นี่นะคะตกลงมาซาลาซูเอ่ย นี่เห็นไหมคะ พอเราลงปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีแบบนี้ ดูข้างๆนะคะ ไหนข้างไหนดี โอ้งับเตะอะไร นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้สีสวยมาก เห็นไหมคะ เนี่ย สีตรงนู้นกับตรงนี้มันคนละมุมนะคะ ถ้าไปสีตรงนู้นปุ๊บมันจะเป็นสีม่วงหมด ถ้ามาแสงตรงนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นสีฟ้า เห็นบอพี่น้องงามบอ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสีเต็มคันให้ดูนะคะ เห็นบอ เนี่ย เวลาเรา มันแสงมันไอ้นี่นะคะ มันก็จะเป็นสีข้างบนตรงนี้เนาะ ถ้าแสงอันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็กล้องไม่โฟกัส <laughs> นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะมารีวิวให้ดูคลิป EP หน้านะคะ เดี๋ยวโบจะมารีวิวให้ดู EP หน้าคือเต็มคันนะคะ ตอนนี้เราก็ไปดูแค่สีย่อยๆที่อะไรเราชิ้นเล็กๆที่เสียนก เขาพ่นสีไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ลงสีดำสีพื้นก่อนนะ สีพื้นก่อนนะคะ สีดำ ก็คลิปนี้ก็มารีวิวแค่นี้ให้ดูก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะมารีวิวทั้งคันนะคะ ทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสาวโบสายลุย ได้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ